สุดยอดนวัตกรรมสมาร์ทโฟนกับ NEX703c ครับ ให้ภาพที่คมชัดด้วยขนาดหน้าจอที่กว้างถึง 4 นิ้ว ที่สำคัญไม่ต้องง้ออะแดปเตอร์สายชาร์จอีกต่อไปทำให้การใช้งานของคุณเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น ชัดเจนขึ้น เพราะ NEX703c จะไม่ทำให้คุณพลาดเหตุการณ์สำคัญเพราะแบตหมดโดยเด็ดขาด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
อยู่กับเอลินเอมิดาค่ะ
และก็นวินชื่นจำนงนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราสองคนจะพาทุกท่านนะครับเข้าสู่เทคโนโลยีที่ทันสมัย
ว้าว
เหมาะกับยุคนี้ปี
ค่ะ
2013 นี่เป็นยังไงล่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ โลกก็ก้าวล้ำแล้วเราก็ต้องก้าวตามโลกนะคะ แต่ว่าก้าวตามโลกแบบนี้เนี่ย
ใช่
เราต้องไปจ่ายแพงๆหรือเปล่า
ใครที่อยากจะจ่ายสำหรับการซื้อสมาร์ทโฟน1เครื่องนะครับแล้วไม่ต้องจ่ายแพงถึงราคาเป็นหมื่น
ค่ะ เพราะวันนี้เราจะมากับโทรศัพท์ค่ะ NEX703c
นี่ครับเครื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับ NEX703c นะครับมาด้วยขนาดหน้าจอที่กว้างถึง 4 นิ้วด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็การสัมผัสนะครับหน้าจอก็บอกได้เลยนะครับว่าลื่นมากนี่เดี๋ยวผมจะทดสอบให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ
ว้าว ว้าว
ดังนั้นนะครับการที่คุณจะเลือกเล่นแอปพลิเคชันใดๆในเครื่องนี้นะครับคุณก็สัมผัสได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว
ค่ะ เรียกว่าเล่นเปิดเล่นเปิดไม่มีสะดุดนะคะเพราะเวลาสะดุดเนี่ยอารมณ์เราก็จะสะดุดด้วย เล่นเกมเนี่ยโอ้โหค้างหรือว่าหน้าจอไม่ขึ้นโอ้โหอารมณ์เสีย
ใช่ ไม่ไหวไม่ไหวดังนั้นนะครับใครที่สนใจแล้วนะครับเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ตรงหน้าจอของคุณโทรมาได้เลยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเลยค่ะ
NEX703c ครับมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 4.2 นะครับซึ่งตัวเครื่องเนี่ยมี RAM นะครับ256 แล้วก็ ROM 512 ทำให้คุณเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้อย่างรวดเร็วไม่มีสะดุดครับ
ด้วย CPU 1 GHz ทำให้สามารถใช้งานในโหมดต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น
NEX703c ครับคุณภาพเทียบเท่านะครับกับแบรนด์ชั้นนำและก็รองรับถึง2ซิมการ์ดด้วยกัน
NEX703c ให้ภาพที่คมชัด และชัดเจนด้วยขนาดหน้าจอกว้างถึง 4 นิ้ว
และ NEX703c นะครับให้ภาพถ่ายและก็ภาพเคลื่อนไหวที่ชัดเจนด้วยกล้องหลังนะครับชัดถึง 2 ล้านพิกเซลและกล้องหน้าที่มีความชัดถึง 300,000 พิกเซลและก็มีแฟลชในตัวด้วย
ว้าว NEX703c สามารถเชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธและ Wi-Fi ได้ค่ะ
แน่นอนครับและจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นเนี่ยสะดวกยิ่งขึ้นด้วยระบบทัชสกรีนที่ใช้งานง่ายตอบสนองทุกการสัมผัสครับ
และความพิเศษของ NEX703c มีปลั๊กจากตัวเครื่องทำให้คุณไม่พลาดเหตุการณ์หรือเวลาสำคัญโดยเด็ดขาดค่ะ
วันนี้นะครับให้คุณเป็นเจ้าของ NEX703c นะครับในราคาสุดพิเศษเพียง 3,990 บาทนะครับ ใน 1 เซตจะประกอบด้วย Nex 703C 1 เครื่องนะครับ เคสโทรศัพท์ฝาหลัง 2 ชิ้น สีเขียวแล้วก็สีแดง เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เราขอมอบนี่ครับแท็บเล็ตนะครับ
อืม
Nex 203 Cartoon Collection นะครับ ซึ่งมูลค่าเนี่ยมากถึง 2,990 บาท แล้วก็ซิม DTAC นะครับ ให้คุณใช้งานได้ถึง 3,000 บาท ฟรีทันที
ตัวเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวเครื่องมีความบางเบามากๆนะคะ ลองมองดูสิ มือเรียงใหญ่กว่าอีกนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยบางพกพาสะดวกน้ำหนักเบานะคะ จับนี่กระชับพอดีมือเลยนะคะ หน้าจอเนี่ยกว้างถึง 4 นิ้วคุณผู้ชมค่ะ 4 นิ้วแบบนี้แน่นอนว่านะคะ เล่นแอปอะไรนะคะ ก็จะใหญ่กว้างตามความต้องการของคุณเลย กล้องหน้าและกล้องหลังต้องดีด้วยนะคะ กล้องหลังเนี่ยถึง 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 300,000 พิกเซล เพราะฉะนั้นหน้าเราจะสวยใสอย่างแน่นอน
นี่ ทำหน้าแบบนี้เสร็จแล้วพร้อมแล้วให้ผมถ่ายใช่ไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
โอ้โห หน้าจอของ Nex นะครับ 703C ใหญ่โตมากนะครับ เวลาที่เราจะเลือกถ่ายรูปเราก็จะเห็นชัดๆแบบนี้แล้วก็ถ่ายแชะนี
โอ้มีแฟลชขึ้นด้วยเมื่อกี้
่ ถูกต้องแล้วนะครับ
นะคะ
สักหน่อยสักหน่อยครึ่งตัวครับแอรินครับ อีกหนึ่งรูปนะครับคุณผู้ชมครับนี่นะครับโอ้โหคุณแอรินแบบเต็มที่มากเลย1 2 3
เสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะเขายังมีโหมดนะคะในการตัดภาพนะคะ capture ตรงไหนอุ้ยแขนใหญ่ capture เอาแค่หน้าแล้วกันกดเข้าแบ่งปัน
ก็สามารถที่จะแชร์ได้
ไปได้เข้า Facebook Instagram สามารถแชร์ต่อกันไปได้เลยนี่อย่างภาพที่เห็นนี้นะคะ
ใช่ไหมครับ ก็จะมีทั้ง LINE นะครับมีทั้ง Facebook นะครับอีเมลก็ได้หรือจะส่งบลูทูธหรือจะส่งเป็นข้อความ
ค่ะ
Message ก็ได้เหมือนกันจะบอกว่าเดี๋ยวนี้นะครับผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับไม่ค่อยได้ใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะครับปัญหาก็คือบางทีโทรหาอาหลานชาย
ค่ะ โอ้
โทรหาลูกชายอ้วนทำไมมันไม่รับสาย
เด็กๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรับโทรศัพท์หรอกเอาจริงแล้ว
ใช่เดี๋ยวนี้เขาไปเล่นไลน์กันหมดแล้วนะครับ
อ๋อลองพิมพ์มาสิตอบปุ๊บตอบปุ๊บเลยส่งรูปให้อาม่าดูด้วย
แนะนำนะคุณพ่อคุณแม่นะหาแบบว่ารูปสวยๆหล่อๆนะเป็นรูปของดาราก็ได้โปะไปปุ๊บนะโหทักลูกตอบตลอดเพิ่มความสัมพันธ์กับครอบครัวอีกต่างหาก
ค่ะ ค่ะ เคยมีอาการแบบนี้ไหมคะออกไปข้างนอกแล้วรู้สึกว่าอุ๊ย ลืมเอาที่ชาร์จแบตมาทำยังไงดีล่ะเนี่ยตายแล้ววันนี้มีนัดสำคัญด้วยสิแล้วอุ๊ยถ้าแบตหมดเราจะติดต่อเขาได้ยังไง
Nex 703C นะครับมาพร้อมกับนี่
ว้าว
มีปลั๊กในตัว
เฮ้ยไม่ต้องมีสายระยองระยางเลยอะ
ถูกต้อง
ปกตินี่ต้องมีสายต้องแบบโอ้โหพกเต็มไปหมดเลยนะ
คุณสามารถเอาปลั๊กตัวนี้นะครับไปชาร์จกับที่ใดก็ได้
ค่ะ ตั้งแบบนี้เนี่ยมันจะสามารถพับเก็บได้หรือเปล่า
พับได้ดิก็แค่ถอดฝาออกมานะครับ
ถอดกรอบออกมานะคะแล้วก็พับแค่นั้นเองนะคะแล้วก็อันนี้ปิด
ใช่ ใช่ ถูกต้องนะครับปิดไปแค่นี้เองนะครับ
ก็เป็นโทรศัพท์ธรรมดาแล้วอยากชาร์จเมื่อไหร่ก็แกะกรอบออกมาชีวิตง่ายขึ้นอีกเยอะเลยนะคุณผู้ชมค่ะนะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับคุณสามารถเป็นเจ้าของนะครับ Nex 703C นะครับในราคาเพียง
ค่ะ
3,990 บาทนะครับใน 1 เซตจะประกอบไปด้วย Nex 703C 1 เครื่องนะครับแล้วก็เคสโทรศัพท์ฝาหลัง
ค่ะ
2 ชิ้นสีเขียวและก็สีแดงนะครับแต่เท่านั้นยังไม่พอครับ
นี่ ค่ะ
นี่ครับเราจะแถมนี้ด้วยสำหรับแท็บเล็ตนะครับ Nex 203 Cartoon Collection นะครับให้อีก 1 เครื่องมูลค่า 3,990 บาท
ว้าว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 นี่เป็นของแถมที่ยิ่งใหญ่นะ เพราะอะไรรู้ไหมซื้อโทรศัพท์ 3,990 แถมแท็บเล็ตเลยนะ
ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ครับ Sim DTAC นะครับเขามาแถมให้กับคุณด้วยนะครับ
ค่ะ
มูลค่าถึง 3,000 บาท ทั้งโทรทั้งเน็ต ฟรีทันทีครับ
เครื่องไม่ดีจริง DTAC เนี่ยเขาไม่รองรับนะ เขาให้มาตั้ง
ถูกต้อง
3,000 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้มสุดคุ้มแบบนี้ในราคาเพียง
3,990 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่รีบโทรไม่ได้แล้วนะครับ รีบโทรมาตอนนี้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอของคุณตอนนี้ครับ
ด่วนๆเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเครื่องเราเนี่ยนะคะสามารถทำได้หลากหลายอย่างค่ะ แล้วก็ทำได้อย่างรวดเร็วเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเขาใช้
อะไรครับ
Android 4.2 Jelly Bean
เฮ้ย นี่รุ่นใหม่นะ
ถูกต้องรู้ดีเลยนะ เพราะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในเครื่องประมาณหมื่นกว่าอัพ 20,000 30,000 ค่ะ
ถูกแต่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่า Next 703C ในราคา 3,990 บาทมีแบบนี้เหมือนกัน
ถูกต้อง โอ้ยเพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะ Movie Music นะคะ หรือว่าจะฟัง FM นี่เขาก็มีนะคะมีหลากหลายอย่างเลยนะคะ
ถูกต้อง
รองรับทุกความต้องการ
จะบอกว่าเครื่องนี้นะครับ Next 703C เนี่ยนะครับมี
ค่ะ
CPU 1 GHz นะครับ ดังนั้นเนี่ย การที่คุณจะเล่นเกมนะครับ Social Network นะครับFacebook
ค่ะ
Line Instagram นะครับ จะเปิดหลายๆโปรแกรมอะไรอย่างนี้
ถูกต้อง
สบายมาก
สูงอายุเนี่ยเขาจะมองเนี่ยภาพไม่ค่อยชัดเจนตัวเลขตัวอักษรเนี่ยนะคะก็จะมองไม่ชัด
ถูกต้อง แต่จะบอกว่าเครื่องนี้โอ้โห
เครื่องนี้ 4 นิ้ว
4 นิ้วนะครับ หน้าจอก็ใหญ่อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แป้นกดต่างๆ ก็ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับเคสของเราด้านหลังนี้นี่นะครับ
ค่ะแถมให้ฟรีเลย ค่ะ
เราจะมีให้คุณผู้ชมนะครับถึง2สีด้วยกันนะครับ
ค่ะไว้ไปสลับสับเปลี่ยน วันนี้อยากเปลี่ยนอารมณ์เป็นสีเขียว อยากแบบเขียวกระจีดูสวยใส
ใช่
ก็มีให้แบบฟรีๆนะคะ แล้วก็ตัดปัญหาไปเลยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการลืมที่ชาร์จแบตนะคะ ลืมแบบโอ้ยไว้ที่บ้านทำยังไงดีแบตหมดนะคะ เพราะว่าเรามีที่ชาร์จแบตในตัว
นี่เปิดมาอย่างนี้เท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะชาร์จที่ใดก็ได้ ดังนั้นหมดปัญหาเรื่องราวของการลืมที่ชาร์จแบตไปได้เลย
ถูกต้อง นี่นะคะก็สามารถเสียบชาร์จปุ๊บชาร์จเลยได้ไหม
คุณผู้ชม อันนี้นี่ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ อันนี้ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ สามารถโยนทิ้งได้เลยนะครับ
เติมนี่ชาร์จอยู่เลยบอกเครื่องกำลังชาร์จถูกต้อง
วันนี้ครับเราสองคนนำเสนอนี่เลยครับ Next 703C นะครับในราคาเพียง 3,990 บาทเท่านั้นนะครับ ใน 1 เซตจะประกอบไปด้วย Nex 703C 1 เครื่องนะครับ แล้วก็เคสโทรศัพท์
ค่ะ
ฝาหลัง 2 ชิ้น สีเขียวแล้วก็สีแด
โอ้โห
ง
ถูกต้องค่ะ และนอกจากนี้ยังมีของแถมนะคะ เป็นแท็บเล็ต NEX203 ค่ะ และเป็นการ์ตูนคอลเลกชันด้วยการ์ตูนคอลเลกชันมีความพิเศษยังไงนะคะ นี่ด้านหลังเห็นอะไรการ์ตูนแบบนี้มีเฉพาะ
นี่นี่ใช่
TV Direct เท่านั้นนะคะแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าน้องๆหนูๆชอบแน่นอนนะคะโอ้ยอยากเล่นเกมเดี๋ยวนี้นะทำให้เด็กหยุดนิ่งทำยังไงบ้าง
อืม
เอาแท็บเล็ตให้เล่นเลยเพราะแท็บเล็ตจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ มันมีข้อดีข้อเสียของมันนะคะ ข้อดีของเขานี่มีเยอะกว่าข้อเสียแน่นอน
ใช่
ข้อดีคืออะไรคะ คือว่าด้านในเนี่ยมีแอปพลิเคชันเยอะแยะ แอปพลิเคชันทางการศึกษาผู้ใหญ่โหลดให้เด็กเล่นได้เลยนะ
เออฮะ อืม โอ้โห
เป็นไงชีวิตง่ายขึ้นและที่สำคัญเห็นไหม
ไหน ยังไง
ก็เข้า Instagram Instagram อันนี้ไม่ใช่ของอลินอย่างเดียวนะ อันนี้เนี่ยเราสามารถทำ
<laughs>
Instagram ขายของได้
นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
นี่ Cotton Candy Shop ของเอลินเองนะคะ อันนี้เนี่ยคือแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวนี้เนี่ยนะการขายของในแบบโลกโซเชียลโลกอินเทอร์เน็ตนี่นะ
อ่าฮะ
มันต้องลื่นปื้อมันต้องรวดเร็วว่องไวนี่ไง เห็นไหม
สามารถที่จะดูออเดอร์ได้ณปัจจุบันเลย
ถูกนะคะมีใครถูกใจอะไรยังไงแค่ไหนรูปภาพชุดสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวนี้เนี่ยนะเขาเรียกว่าการเข้าถึงนะคะ ลูกค้าได้ทุกกลุ่มและทุกที่ทุกเวลาคุณไปสามารถทำงานที่ไหนก็ได้
ราคา 2,990 บาทนะครับ แต่เราไม่ได้ขายแท็บเล็ตนะครับ เรากำลังพูดถึง NEX703c นะครับในราคา
ถูกแล้วอันนี้คือของฟรี
3,990 บาท แต่เราแถมเครื่องนี้นะครับ
แถมไปเลยค่ะนี่ควบคู่กันไปเลยแบบนี้แล้วยังไม่หมดใช่ไหม
ยังไม่หมดครับ เรายังมีซิม DTAC นะครับ ซึ่งให้ค่าโทรแล้วก็ค่าเน็ตนะครับ ฟรีถึง 3,000 บาทครับ Nex 703c ครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 4.2 นะครับ ทุกเครือข่าย ตัวเครื่องจะมี RAM 256 นะครับ แล้วก็ ROM 512 ทำให้เข้าถึงข้อมูลต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว ไม่มีสะดุดครับ
ด้วย CPU 1 GHz ทำให้สามารถใช้งานในโหมดต่างๆได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น
NEX703c ครับ คุณภาพเทียบเท่ากับแบรนด์ชั้นนำ แล้วก็รองรับถึง 2 ซิมการ์ดด้วยกัน
NEX703c ให้ภาพที่คมชัดและชัดเจนด้วยขนาดหน้าจอกว้างถึง 4 นิ้ว
NEX703c ครับ ให้ภาพถ่ายและก็ภาพเคลื่อนไหวที่ชัดเจนนะครับ ด้วยกล้องหลังที่ชัดถึง 2 ล้านพิกเซล และก็กล้องหน้านะครับ มีความชัดถึง 300,000 พิกเซล แล้วก็มีแฟลชในตัวด้วย
NEX703c สามารถเชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธและ Wi-Fi ได้ค่ะ
NEX703c นะครับจะทำให้ชีวิตของคุณสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยระบบ Touch Screen ที่ง่ายและก็ตอบสนองทุกการสัมผัสนั่นเอง
NEX703c นะคะให้คุณมากกว่านั้นเพราะมีปลั๊กจากตัวเครื่องในตัวทำให้คุณไม่พลาดเหตุการณ์หรือเวลาสำคัญสำคัญโดยเด็ดขาด
แล้ววันนี้นะครับ ให้คุณเป็นเจ้าของ NEX703c นะครับในราคาสุดพิเศษเพียง 3,990 บาท ใน 1 เซตนะครับ ประกอบด้วยเครื่อง NEX703c 1 เครื่อง แล้วก็เคสโทรศัพท์นะครับ ฝาหลัง 2 ชิ้น สีเขียวแล้วก็สีแดง เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เรายังขอมอบแท็บเล็ตนะครับ NEX 203 Cartoon Collection มูลค่าถึง 2,990 บาท แล้วก็ซิมการ์ดนะครับเป็นซิมของ DTAC ให้ค่าโทรแล้วก็ค่าเน็ตฟรีถึง
ค่ะ
3,000 บาททันที เดี๋ยวนะ คุณนี่ก็เพลินกับแท็บเล็ต ผมก็เพลินกับโทรศัพท์รุ่นนี้
ซื้ออันหนึ่งฟรีอันหนึ่ง
ก็จริงเหมือนกันนะ บางทีแบบว่า
ไม่รู้อันไหนฟรีอันไหนซื้อแล้วเนี่ย
คุณก็สนุกเพลิดเพลินกับแท็บเล็ต ผมก็สนุกกับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้
ค่ะ ถูกต้อง
ซื้อแค่ 3,990 บาทเท่านั้นเองอ่ะ สนุกได้ถึง 2 คนน่ะ
โอ้ยอย่างนี้ถ้าซื้อไปไหมคุณพ่อมีโทรศัพท์เอาแท็บเล็ตให้คุณลูก
หรือบางวันนะครับ คุณพ่ออยากจะเล่นแท็บเล็ตนะครับ ก็เอาแท็บเล็ตของคุณลูกมา
ค่ะ
แล้วก็เอาโทรศัพท์ให้คุณลูกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมันทำได้ทุกอย่างไงคะแล้วแต่ความต้องการของเรานะคะเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆแบบนี้ไม่อยากให้คุณพลาดนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะโทรศัพท์ของเราเนี่ยนะคะที่มีหน้าจอเนี่ยนะคะกว้างถึง4นิ้ว
ใช่แล้วนะครับนี่
นะคะรองรับทุกความต้องการของคุณเลยนะคะกล้องหลังยังมี2ล้านพิกเซลกล้องหน้า 300,000 พิกเซลคุณสามารถโพสต์รูปตัวเองนะคะขึ้นโซเชียลต่างๆ YouTube Instagram Facebook นะคะได้ทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่แล้วนะครับ จะถ่ายรูปที่ใดก็ได้ในที่ที่มืดหน่อยแล้วก็มีแฟลชในตัวด้วยนะครับ หรือว่าจะไปสถานที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ค่ะ
มีแสงแดด โอ้โหชัดเจน
เราลืมพูดจริงๆมันมีวิดีโอด้วยแล้วก็สามารถถ่ายวิ่ดีโอได้เครื่องนี้เครื่องแถมก็มีเหมือนกันเขาก็มีกล้องหน้ากล้องหลังนะกล้องหน้ากล้องหลังมีหมดเลย
ใช ใช่แล้วนะครับ และเครื่องนี้นะครับ อย่างที่เราบอกนะครับว่าเป็นสมาร์ทโฟนนะครับ ดังนั้นคุณสามารถที่จะท่องโลกโซเชียลได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Instagram หรือจะเป็น
ค่ะ
Tango ในการที่เราจะคุยกับเพื่อนที่อยู่อีกประเทศหนึ่งก็ได้
โอ้อันนี้สำคัญนะไอรินเคยนะคะแบบไปอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยคิดถึงคุณพ่อมากจะแหมจะโทรก็แบบเสียตังค์ไม่ต้องต่างประเทศหรอกบางทีต่างจังหวัดกับกรุงเทพเนี่ยบางทีลูกหลานเนาะมาเรียนในกรุงเทพ
ใช่
ต่างจังหวัดนี่ก็อยากจะเห็นหน้าพ่อหน้าแม่จังเลยว่าเฮ้ยตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างอยากจะคุยกันผ่านหน้าจอ
เดี๋ยวนะ เหมือนคุณดูเรียนไกลมากเลยนะครับ
<laughs>
<laughs> แต่เรื่องจริงคือมันเป็นอย่างนี้
เป็นเรื่องจริง
คุณก็จะไม่พลาดสิ่งสำคัญสำคัญในชีวิตอีกต่อไปนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเหลือไม่เยอะแล้วไม่ต้องคิดเยอะเลย <laughs> ซื้อโปรโมชั่นเนี่ย 3,900 บาทเนี่ยนะคะ 3,990 เนี่ยเครื่องนี้ให้คุณพ่อเล่นมองหน้าจอเครื่องหนึ่งก็ลูกคุณลูก
ใช่
คุยกันได้เลยไม่ต้องไปหาซื้อไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะแล้วแถมมีค่าโทรให้คุณพ่ออีก 3,000 บาทจากดีแท็กด้วย
ส่วนใครที่ชอบดู YouTube นะครับ หรือว่าชอบดูภาพยนตร์นะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องยืนแบบถืออย่างเงี้ย ผมเคยดูอย่างเงี้ยจนเมื่อยมือ นี่ผมบอกได้เลยนะครับว่าปลั๊กของเรานะครับที่ติดมากับตัวเครื่องนี้นะครับ
ค่ะ
นอกจากจะเป็นที่ชาร์จในตัวแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ยังสามารถที่จะตั้งแล้วก็ดู YouTube ได้เลย
อ๋อต้องดู YouTube ได้เลย
เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อคือ
แบบนี้
ไม่ต้องหาอะไรมาลองหนุนๆข้างหลังเลยใช่ไหม
ถูกต้อง Next 703C นะครับ
ค่ะ
ไม่ทำให้คุณลำบากอีกต่อไปในการดูโทรทัศน์หรือดูภาพยนตร์นะครับ และสามารถที่จะเสียบชาร์จได้ตลอดเวลาทุกที่ โดยที่คุณไม่ต้องห่วงสายชาร์จอีกต่อไปครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆแบบนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมขานะคะโอ้โห 3,990 บาทแถมนะคะแถมฟรีกรอบอย่างแรกแถมฟรีกรอบนะคะมี2สีสีเขียวสีแดงนะให้ไปเปลี่ยนนะคะ
นี่ เรายังมีแถมแท็บเล็ตนะครับ ซึ่งแท็บเล็ตเนี่ย โอ้โห มูลค่าเท่าไหร่
มูลค่า 2,990 บาท
อุตะแม่เจ้า
อันนี้ของแถมเหรอเนี่ย
ซื้อเครื่อง 3,990 บาท คุณแถมแท็บเล็ต 2,990 บาท
นอยังไม่หมด
ฮะ ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังมีค่าโทรอีก 3,000 บาทจ DTAC ด้วย เดี๋ยวก่อนนะ เอาของแถมมารวมกันเนี่ย ราคาของแถมรวมกันก็เกือบ 6,000 แล้วนะ
อยากจะถามคุณผู้ชมนิดนึงนะครับว่าคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมทายนะครับว่าเราสองคนจะได้ค่าตัวเท่าไหร่นะครับคือเรียกได้ว่าของแถมก็
ค่ะ <laughs>
2,900 ไปแล้วนะครับขายของแค่ 3,990 เอง
โอ้ต้องยอมรับนะ ว่าเขาให้คุ้มจริงๆค่ะ
โทรหาเราตอนนี้เลยนะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้ครับ
ค่ะชีวิตคุณจะง่ายขึ้นไม่ต้องง้ออะแดปเตอร์อีกต่อไปค่ะ
Nex 703c ครับมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android นะครับ 4.2 ตัวเครื่องจะมี RAM 256 นะครับแล้วก็ ROM 512 ให้เข้าถึงข้อมูลต่างๆได้อย่างรวดเร็วไม่มีสะดุด
และด้วย CPU 1 GHz ทำให้สามารถใช้งานในโหมดต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว
Nex 703c ครับคุณภาพเทียบเท่ากับแบรนด์ชั้นนำเลยนะครับรองรับถึง2ซิมการ์ดด้วยกัน
NEX703c ให้ภาพที่คมชัด และชัดเจนด้วยขนาดหน้าจอกว้างถึง 4 นิ้ว
Nex 703c นะครับให้ภาพถ่ายและก็ภาพเคลื่อนไหวที่ชัดเจนครับด้วยกล้องหลังเนี่ยชัดถึง 2 ล้านพิกเซลและก็กล้องหน้านะครับความชัดถึง 300,000 พิกเซลแถมมีแฟลชในตัวด้วย
และที่สำคัญนะคะ NEX 7034 สามารถเชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธและ Wi-Fi ได้ค่ะ
งานนี้นะครับจะให้ชีวิตของคุณสะดวกสบายยิ่งขึ้นครับด้วยระบบทัชสกรีนสามารถใช้งานได้ง่ายและก็ตอบสนองทุกการสัมผัสเลยทีเดียว
NEX 7034 ให้คุณมากกว่าเพราะมีปลั๊กจากตัวเครื่องทำให้คุณไม่พลาดเหตุการณ์หรือเวลาสำคัญๆโดยเด็ดขาด
วันนี้นะครับให้คุณเป็นเจ้าของ Nex 703c นะครับในราคาสุดพิเศษเพียง 3,990 บาทเท่านั้นนะครับใน 1 เซตจะประกอบไปด้วย Nex 703c 1 เครื่องนะครับแล้วก็เคสโทรศัพท์ฝาหลัง 2 ชิ้น สีเขียวแล้วก็สีแดง เท่านั้นยังไม่พอครับเรายังขอมอบแท็บเล็ตนะครับ Nex 203 Cartoon Collection มูลค่าถึง 2,990 บาทให้ฟรีเลยนะครับแล้วก็ยังมีซิม DTAC ให้ค่าโทรแล้วก็ค่าเน็ตฟรีถึง 3,000 บาทอีกต่างหาก เครื่องนี้นะครับตอบโจทย์ทุกอย่างเลยทีเดียวนะครับอย่างแรกเลยนะครับคือราคาไม่แพง
ค่ะ อือหือ ค่ะ
ราคาไม่ถึงหมื่นเอาพูดง่ายๆเอาไม่ถึง
อืม
5,000 น่ะ
3,990 บาท ถูกมาก
จะมาบอกว่าไม่ถึงหมื่นไม่ได้นะไม่ถึงครึ่งหมื่นดีกว่านะครับเพราะว่ามันราคาถูกมากที่ถูกนี่ไม่ใช่ได้ของไม่ดีนะ
<laughs> ค่ะ ถูกและดีด้วย
ได้ของที่มีคุณภาพด้วย
ภายนอกเนี่ยนะคะ รูปร่างเนี่ยหรูหรามากๆนะคะ ดูแบบดูดีดู smart ใครใช้ก็เท่นะคะ
ใช่แล้ว
ดูทันสมัยและที่สำคัญนะคะ ยังสามารถนะคะเพิ่ม memory ในตัวได้ถึง 32 กิก
ใช่แล้ว
นะคะถ้าอยากโหลดแอปโหลดเท่าไหร่โหลดไปเลยค่ะ เพราะว่าเครื่องนี้สามารถรองรับได้
ถูกต้อง
รองรับการใช้งานเครือข่ายถึง 2 ซิมการ์ด
ใช่แล้วนะครับ
บางคนบอกว่าโอ๊ยเป็นสาวออฟฟิศค่ะ จะพก 2 เครื่องเครื่องตัวเองแบบที่เป็นเบอร์ตัวเอง กับเบอร์เครื่องออฟฟิศ2เครื่องมันก็ดูเยอะนะ
มันดูลำบากมากอ่ะ
เกะกะเครื่องเดียวเนี่ยแหละนะคะ เอาแล้วเครื่องเดียวแล้วอย่างนี้เครื่องจะหนักหรือเปล่าคะแบตจะหมดง่ายหรือเปล่าคะ ตัดปัญหานั้นไปเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าเขามีนี่ที่ชาร์จในตัว
นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่
เอามาชาร์จปึ๊บปั๊บง่ายนิดเดียวไม่ต้องกลัวแบตหมดเลย
จะบอกว่าที่อื่นไม่มีนะครับ
ถูกต้องค่ะที่อื่นไม่มีแบบนี้มีแต่เฉพาะที่นี่เท่านั้น
ใช่แล้วนะครับนี่เวลาที่เราไปตามต่างจังหวัดนะครับหรือไปที่ไหนก็ตามแต่ที่ไม่ได้เอาที่ชาร์จไปตายละเวรกรรมทำไงล่ะ
ลืมเลยทำไงล่ะนะคะ
ลืมมาสิ เปิดตัวนี้ขึ้นมา
ของบอกเพื่อนเลยว่าของเราเนี่ยไม่ต้องห่วงของเราสามารถมีที่ชาร์จในตัวจ้า
นี่ Next 703C นะครับเครื่องนี้ในราคาเพียง
ค่ะ
3,990 บาทเท่านั้นนะครับใน1เซตนะครับจะมีเครื่องนะครับ
ค่ะ
Next 703C 1 เครื่อง
และก็เคสโทรศัพท์
นี่
แบบนี้เลยตามใจที่คุณต้องการเลย
แต่ยังไม่หมดนะครับเราสองคนขอนี่นำเสนอนี่เลยนะครับ
ค่ะ
Tablet Next 203 Cartoon Collection นะครับมูลค่า 2,990 บาทเราไม่ได้ขายนะครับแต่เราแถมให้ฟรีๆอีกหนึ่งเครื่อง
ถูกต้องค่ะและขอย้ำนะคะว่าอันนี้เนี่ยกันตุคอลเลคชันมีเฉพาะที่ TV Direct เท่านั้นนี่มีลวดลายสวยงามแบบนี้นะคะต้องที่ TV Direct เท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วนะครับยังไม่พอนะครับรายการของเรานี่บอกได้เลยว่าของแถมดีกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับนี่ครับซิม
ถูกต้อง
DTAC นะครับให้ค่าโทรแล้วก็ค่าเน็ตฟรีถึง 3,000 บาททันทีเลยครับ
3,000 บาทแบบนี้นะคะขอย้ำนะคะว่าถ้าเครื่องไม่ดีจริงเนี่ยนะคะ DTAC เนี่ยเขาแบบไม่มาร่วมกับเราหรอกเขาร่วมแสดงว่าของเขาเราดีเนี่ยนะคะให้ไปเลย
ถูกต้อง
3,000 บาทเอาไปโทรคุยนะคะกับคุณพ่อคุณแม่คุยได้หลายเดือนเลยนะ
ใช่แล้วนะครับผมหลังจากวันนี้ไปนะครับถ้าเกิดคุณโทรศัพท์เข้ามาในรายการของเราตามเบอร์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้
<laughs> โปรโมชั่นคุ้มๆแบบนี้เนี่ยเป็นเอลินยังโทรเลยอะ
เจอกันใหม่กับรายการสดของเรานะครับสดจากสตูดิโอทีวีไดเรกวัชรพลนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ